สวัสดีตอนเช้า วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ อากาศร้อนแต่เช้าเลยเนาะ สมอนเลย วันนี้ เพาะกระเจียวก่อนเนาะขุดมาหลายวันแล้วค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยค่ะ ซื้อต้นพันธุ์มาค่ะ พอดีมันมีเหง้าเยอะ เนี่ยค่ะนะคะ อาจจะสะเทือนนิดหน่อยเนาะเพราะว่า ถ่ายเองอะไรเองค่ะ เนี่ยฮะหัว หัวกระเจียวค่ะเนี่ยค่ะ ซึ่ง โอ้นี่หักละ ที่สมอนจะปลูก อึด นะคะอาจจะไม่ค่อยถนัดเนาะมือเดียว บาง บาง หัวบางเหง้าก็ ตัดแบ่งค่ะนี่ค่ะนะคะ อันนี้เราปลูกเลยเลย ตัดใบออกตัด นี่ค่ะสองต้น หนึ่งต้นแต่ตัวเนี้ย เรามาไว้เพาะขยายพันธุ์ค่ะ นะคะ นี่ โอ้หักแล้ว หัวเยอะค่ะเหง้ามันเนาะ เรียกเหง้าของกระเจียว เป็นกระเจียว กระเจียวป่าค่ะ คุณตาคุณยายเขา ขุดมาปลูกนานแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ เชื่ออะไรคะพอดูสิคะ ดูเหง้าบัวก็เหง้าบัวโทษค่ะเหง้ากระเจียวแข็งแรงมากเลย นี่ไหม ใหญ่มากเลยอะ ซึ่งใครเห็นก็มีคนถาม มันใช่กระเจียวจริงไหมอะทำไม เหง้ามันใหญ่ตัง ใหญ่จริงค่ะ ไอ้ตัวนี้สมองก็จะปลูกเลยค่ะ พวกนี้ค่ะ เราปลูกเลย นะคะ เนี่ย พวกนี้เราปลูกได้ เออหักเลย หักก็เอาไป นี่ค่ะ อืม นี่คือต้นพันธุ์เนาะเราจะไปตัดแต่งใบแล้วเราก็ปลูกเลย แต่ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้คือ หัวมัน เราก็มาเพาะค่ะเพาะขยายพันธุ์ก่อนเนาะให้ขึ้นเยอะๆเราค่อย เอาไป ปลูก เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ปักเลยค่ะ ปักมั่งนอนมั่งค่ะไม่เป็นไร เขาไม่ เรื่องมากเท่าไหร่เนาะกระเจียวเขาปลูกง่ายอยู่ ตามที่สมอนเคยทำนะเนี่ยหัวใหญ่ๆเงี้ยก็หักเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นแน่นอน เนี่ยค่ะ หรือเราอยากได้เยอะหักเลยค่ะเพาะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย จะเรียงไว้เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปจนจนเต็มเนี่ยค่ะ จนเต็มกล่องโฟมเนาะ กล่องโฟมแนะนำไว้เจาะรูนะคะ น้ำจะได้ไม่ขัง ใช้ อุปกรณ์ที่เรามีในบ้านค่ะ ไม่ต้องซื้อ นี่กระมังค่ะ กระมังซักผ้า อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วรอเอาแกบดำค่ะ เนี่ยเอาแกบดำตัวนี้ก่อนก็ได้เนาะ ทำให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งนะโรยค่ะ ไม่ต้องหนานะคะโรยอะ เนี่ย โรยไปเลย ไม่ต้องโรยหนาเด้อ แล้วก็ รดน้ำ ถ้าเป็นไปได้ก็หาผ้ามาคลุมก็ได้ค่ะ ก่อนรดน้ำเอาน้ำผ้ามาคลุมแล้วค่อยรดทับ อ่าไอตัวแกบดำมันจะได้ ไม่กระจาย นะคะ เนี่ยค่ะแค่นี้ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เก็บเข้าร่มเนาะ เดี๋ยวสมนจะพาไปดูตรงที่ สมน เสร็จแล้วเพราะว่าทำเสร็จแล้วสมนจะ เอาไปไว้ในร่มค่ะ ทางโน้นมันจะ มีร่มของ ต้นมะยมค่ะ นี่ค่ะพวกนี้เศษใบไม้เนาะ เศษใบมะยมสมนเก็บไว้ เนี่ยค่ะ มีแต่กระเจียวเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่าจะอาทิตย์หนึ่ง นะคะอย่างเร็วเขาคงจะงอก เดี๋ยวยังไง งอก วันไหนขึ้นประมาณไหนเดี๋ยวสมรจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะกดติดกดติดตามไว้แล้วกันเด้อ